โดนเขาแย่งเล่น
อันนี้มันได้แค่ไหล แต่มันไวกับสเก็ตนะไอ้เซิร์ฟ
ไม่ใช่ว่าจะคว้างไหนก็ได้นะปุ้ยสเก็ตมันมีหน้ามีหลังนะ
<laughs> ทำมั่วครับทำมั่ว
ที่เธอไปไม่ได้มันเป็นเพราะว่ามันผิดหน้าผิดหลัง
อันนี้ก็ผือปีไปแล้วครับลง
อ่ะ
<laughs> แล้วไปด้วยนะเว้ย
ช้าๆพี่ แต่ใช้แรงเหวี่ยงก็เยอะ
<laughs> อันนี้ไม่รู้เอามือไปก่อนแต่ขาไม่ได้ไป
ใช้แรงเหวี่ยงเยอะมือช้าๆมันจะไป
<laughs> อะไรของเขาวะอะไรของเขาวะ
หอมแน่ๆเลย
มีหน้ามีหลังข้างหน้าเป็นสีแดง
นี่ครั้งแรกของพี่ลงครับขึ้นครั้งแรก ไปมั่วแล้วก็ขามือตีนไม่เข้ากันแล้วครับแต่มันก็ไปนะครับ
ไอ้นี่มันเป็น
ลูกพี่หลง หรือหลาน ครั้งแรกครับครั้งแรก ไม่มีของเล่นของเขาครับนั่งหน่อยครับ
ถ้าจะเลี้ยวขวาทำต้น